วันนี้นะครับจะเป็น BYD Dolphin นะครับเลือกเปลี่ยนชุดโช้คทั้งชุดเลยนะครับเป็น Profender รุ่น Drift เปลี่ยนทั้งโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็สปริงหน้าหลังไปด้วยเลย
ลงจากนั้นก็รู้สึกได้ว่ามันแน่นขึ้น ของเดิมมันจะนิ่มนิดนึง
ของเดิมน่าจะแบบยวบเลยใช่ไหมเวลาจำคอสะพาน
อืม ใช่ใช่ใช่
โค้ง
แล้วถ้ามันสุดอ่ะมันจะมีเสียงดังตึ้งด้วยนะแต่หน้าโอเคเลยใช่ไหม
หน้าผมคิดว่าโอเคนะเพราะว่าถ้าตึงมากกว่านี้เวลาพี่ขับผ่านรอยต่อถนนน่ะ
อ่า มันจะ
มันจะสะท้านนะพี่ตึ๊ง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 แต่ว่าลองปรับดูได้ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวค่อยปรับคืน
อ่า อ่าอ่าอ่า โอเค เพราะไอ้สะพานตรงเนี้ยมันจะตลอดเลย
อ๋อมันจะแกว่งใช่ไหม
เออ เออมันจะแบบนี่เลยแหละ <laughs> รู้เรื่องเลยอ่ะไอ้สะพานเนี้ยรู้เรื่องเลย เออนี่ยังมีโอเคอยู่นะ
สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSpension นะครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็น BYD Dolphin นะครับก็อยากจะอัปเกรดชุดช่วงล่างใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยครับเจ้าของบอกว่าเฮ้ยมีอาการย้วยโคลงนะครับอยากเพิ่มความหนึบความกระชับเข้ามานะครับผมก็เลือกเปลี่ยนชุดโช้คทั้งชุดเลยนะครับเป็น Profender รุ่น Drift นะครับก็เปลี่ยนทั้งโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็สปริงหน้าหลังไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับ Profender Drift ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นด้านหน้าเป็น strut นะครับก็สามารถที่ปรับ preload สปริงได้ปรับโหลดได้นะครับคันนี้ก็เลือกเป็นระยะ standard นะครับผมความสูงเท่าเดิมนะครับผมก็ Profender ทำรุ่นนี้มาค่อนข้างสวยงามครับสีนะครับเป็นสีน้ำตาลจะมีสปริงนะครับในนี้จะเป็นสปริงด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะครอบเข้าไปแล้วก็ใช้เบ้าหัวโช้คเดิมตัวนี้จะปรับนุ่มปรับหนึบได้16ระดับนะครับสำหรับตัวปรับนะครับจะปรับอยู่ที่หัวตรงนี้นะครับเราต้องประกอบโช้คเข้าไปก่อนถึงจะใส่ตัวปรับเข้าไปได้ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้จะเป็นโช้คหลังนะครับก็สามารถสไลด์กระบอกได้นะครับเพื่อรองรับเวลาเราจะโหลดปุ๊บเราก็ต้องหดโช้คให้มันสั้นลงด้วยด้านหลังนะครับปรับนุ่มปรับหนึบ16ระดับเหมือนกันนะครับผมก็มีตำแหน่งตัวเลขบอกชัดเจนนะครับปรับง่ายครับอยู่ตำแหน่งด้านล่างสปริงหลังนะครับมาพร้อมชุด strut ปรับเกลียวนะครับเพื่อรองรับสเปคโหลดนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการโหลดนะครับแต่คันนี้ก็ปรับสูงเท่าเดิมนะผมก็ อันนี้แกะกล่องมาเป็นระยะ standard เดี๋ยวเราจะจับใส่เข้าไปใน BYD Dolphin คันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า feeling จากที่ติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความหนึบความแน่นความกระชับมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมครับผม ดูแน่นขึ้นไหมพี่
ลงจากนั้นก็รู้สึกได้ว่ามันแน่นขึ้นของเดิมมันจะนิ่มนิดนึง
ผมปรับอยู่ประมาณเบอร์8
ครับ ได้
แต่มันก็วิ่งต่อ ของเดิมน่าจะแบบยวบเลยใช่ไหมเวลาจำคอสะพานอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
โค้ง
แล้วถ้ามันสุดอ่ะมันจะมีเสียงดังตึ้งด้วยนะ
มันเป็นลูกยางกันกระแทกไงพี่
เออมันเป็น อะไรของอ๋อ
ลูกยางกระแทกพอเวลามันยุบสุดปุ๊บไอ้ตัวนั้นมันจะชนกับ body ตึ้ง
แต่รถญี่ปุ่นไม่เห็นจะเป็นเลย
เป็นเหมือนกันพี่ในกรณีบรรทุกหนัก
เป็นเหรอ อ๋อเหรอ
ต้องบรรทุกหนักจริงๆคือคันนี้เขาหนักพื้นฐานเขาหนักอยู่แล้วไง
อ๋อคันนี้มันหนักอ๋อ
แต่ถ้ารถใหม่ๆส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนโช้คอะอย่างรถพวกเนี้ยจริงๆมันไม่ต้องตั้งศูนย์ก็ได้เพราะว่าพวกบูทพวกอะไรมันยัง
ยัง
แน่นอยู่มันก็ยังตรงปกติไม่มีอะไรแต่ผมก็ต้องตั้งไว้เลย
อ๋อยังดีอยู่ อ๋อ
เพื่อความมั่นใจ แต่ว่าเมื่อกี้ผมขับออกมาปุ๊บก็ลองปล่อยมันก็ตรง ก็ได้
อ่าฮะ ผมอยากให้มันแบบว่าอารมณ์แบบเหมือนลงคอสะพานแล้วมันแบบ
แน่นนะใช่ไหม
หยุดเลยอ่ะเออแบบไม่มีแบบตึงๆอ่ะ
อืม คือตอนนี้มันเป็นเบอร์ค่ากลางอยู่ประมาณเบอร์ 8
อ่าผมว่าน่าจะปรับแข็งขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย
อ่า แต่ถ้าที่ผมลองมา
เออเป็นไงมั่ง
ผมว่าข้างหลังอ่ะคือข้างหน้าผมว่ามันก็นิ่งดีนะ
<laughs> อ่า
แต่ข้างหลังอะเวลาจำปุ๊บมันยุบยุบยุบเยอะไปนิดนึงใช่ก็อาจจะผมอาจว่าจะปรับข้างหลังเพิ่มขึ้นสัก2
ยุบเยอะไปใช่ไหมอ่า ปรับหลังใช่ไหม
เบอร์
อ่ะอ่าผมก็คิดว่าเป็นเบอร์10อะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองดู อืม
แต่หน้าโอเคเลยใช่ไหม
หน้าผมคิดว่าโอเคนะเพราะว่าถ้าตึงมากกว่านี้เวลาพี่ขับผ่านรอยต่อถนนน่ะ
อ่า มันจะ
มันจะสะท้านนะพี่ตึ๊ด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 แต่ว่าลองปรับดูได้ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวค่อยปรับคืน
อ่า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  อ๋อ
อ่าครับผม
อ๋อข้างหน้าเราต้องนับเอา
นับเอาครับพี่สมมุติว่าตอนนี้ผมปรับเบอร์8อยากได้หนึบขึ้นโอเคเราจำเบอร์ได้แล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาได้เลย
อ๋อ
เป็นเบอร์9เบอร์10
อืม
แต่สมมติว่าถ้าลืมเราต้อง reset ใหม่ reset ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุด พอสุดปุ๊บนั่นคือเบอร์1แล้วก็หมุนตามเข็มเป็น2
อืม
3 4นับใหม่
อืม
ลองดี
ดีขึ้นหน่อย
เพราะว่าข้างหลังอ่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่า
เมื่อกี้มันยุบไปอ่ะ
ยุบมันจะยุบยวบแล้วก็เด้งอีกรอบ
อือหือ อันนี้พอดียังหรือต้องเพิ่มอีกนิดนึง
จริงๆผมว่าโอเคแล้วนะหน้าหลังคือเวลาจำคอสะพานปุ๊บเนี่ยมันลงพร้อมกันไงพี่
โอเคแล้วใช่ไหม อ่ะ อ่ะ มันลงพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ใช่
มันต้องถามช่างไงเพราะช่างน่าจะรู้สึกดีดีกว่าผมอ่ะ
อืม ครับครับครับ ได้ หรือว่ารู้สึกขับแปลกๆ feeling แปลกๆก็แวะมาหาผมได้พี่
อ๋อได้ครับ
test ลองปรับได้
โอเค เพราะไอ้สะพานตรงเนี้ยมันจะตลอดเลย
อ๋อมันจะแกว่งใช่ไหม
เออ เออมันจะแบบนี่เลยแหละ <laughs> รู้เรื่องเลยอ่ะไอ้สะพานเนี้ยรู้เรื่องเลย นี่ที่ test อย่างดีเลยตรงเนี้ย
<laughs> สะพานเฉียงไงสะพานเฉียง
คือเราจะรู้เลยแม่งจะแบบวูบ <laughs> เออนี่ยังมีโอเคอยู่นะ ได้อยู่ แต่หมุนเองมันไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากครับ
ข้างหลัง
หน้าหลัง
ถ้าข้างหน้ามันโอเคแล้วก็
ได้
อ๋อถ้านี่มันจะ
ข้างหน้าต้องปลดหมุดด้วยพี่
อ๋ออ๋อใช่หมุดนั่นใช่ไหม
ใช่
แต่นี้คือว่าคือข้างหน้าถ้านี่อยู่นี่มันเวลามันเจอไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตัว
พวกรอยต่อ
เส้นขั้น
ใช่ครับมันก็จะสะเทือน
มันจะสะท้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคครับผมก็สำหรับ BYD Dolphin คันนี้นะครับผมก็ติดตั้งชุดโชคอัพเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้ดูสัดส่วนนะครับจะเป็นระยะ standard นะครับสำหรับคันนี้ใส่ Profender รุ่น Drift Series นะครับผมก็ไปลองรถมาแล้วนะครับผมรถมีความนิ่งมีความกระชับมากขึ้น จังหวะขึ้นลงคอสะพานนะครับรถนิ่งมากๆนะครับจากเดิมที่เคยโยกโยนหรือท้ายเวลาขึ้นคอสะพานปุ๊บเนี่ยมันยุบยวบอาการเหล่านี้มันก็น้อยลงทำให้เราขับขี่มั่นใจขึ้นใช้ความเร็วได้อย่างมั่นใจนะครับผมก็ขับสนุกนั่งสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับชุดโช้ค Profender Drift คันนี้นะครับปรับ 16 ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับมาพร้อมสปริงเลยชุดนี้อยู่ที่ 21,000 บาทพร้อมติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีรถไฟฟ้านะครับอยากเพิ่มความหนึบความกระชับนะครับอยากให้รถขับมั่นใจขึ้นนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมร้านผม JEK_SUSPENSION นะครับอยู่พุทธมณฑลสาย 1 ถนนบางแวกจรัญ 13 เบอร์โทรนะครับ 099 350 5524 สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ